สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรนะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีโกนหนวดนะครับ ผมจะใช้เจลนะครับ เจลจัดเจล เจลโกนหนวดของแบรนด์จัดเจลนะครับ ทานะครับ ทาให้ทั่วเลยนะครับ เนื้อเจลจะมีความใสครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมมากครับ แล้วก็มีความเย็นครับ ทาให้ทั่วเลยครับ สำหรับหนวดที่ลงมาตามคอนะครับ จะได้รู้ว่าวิธีโกนยังไงครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ข้อดีของเจลเนื้อใสก็เราจะมองเห็นจุดนะครับ เป็นไฝเป็นอะไรเราจะมองเห็นนะครับ คือข้อดีนะครับ โกนง่ายนะครับรุ่นนี้ครับ ใช้ดีมากครับ โกนลื่นจัดเจลนะครับ เจลโกนหนวดจัดเจล พอทาแล้วผมจะนวดนะครับ ใช้มือนวดวนๆครับ เพื่อให้ หนวดที่มีความแข็ง อ่อนนะครับ ให้หนวดอ่อนนะครับ หนวดลูกค้าบางคนแข็งนะครับ เราต้อง นวดคลึงคลึงให้มันอ่อนก่อนนะครับ พอนวดทั่วแล้วเราก็ เตรียมโกนเลยครับ ผมจะใช้ ใบมีดโกนของแบรนด์ยินเลตนะครับ กล่องสีส้มนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หาซื้อได้ตาม ร้าน ขายอุปกรณ์ทำผมทั่วไปนะครับ เอาเริ่มโกนแล้วครับ ดึงหนังให้ตึงครับ แล้วก็ขูดเบาๆครับ เห็นไหมครับ เกลี้ยงมากครับ เห็นไหมครับ ไม่ไม่ไม่ทิ้งตอนะครับ ไม่ไม่ ตอไม่เหลือเลยครับ เพราะว่าเจล เจลโกนลื่นดีนะครับ บวกกับใบมีดคมๆครับ โกนง่ายมากครับ เนี่ยต้องมีท่านี้ด้วยครับ เราต้องโกนแบบ หลังมือแล้วก็หน้ามือได้ด้วยครับ ฝึกทำทั้งสองแบบนะครับ backhand forehand เบ้ย เนี่ย เอียงใบมีดก็โกนได้เลยครับ โกนไม่ยากครับ โกนหนวด ดูการวางมือการ ดึงดีๆนะครับ ดึงหนังให้ตึงครับ แล้วก็ขูดลงเบาๆครับ เห็นไหมครับ หนวดลูกค้าบางคนโกนย้อนไม่ได้นะครับ ถ้าย้อนคือได้เลือดเลยครับ สำหรับหนวดบางคนนะครับ เจลตัวเจลรุ่นนี้มี มีความดีครับคือว่าแห้งแห้งช้ามากครับแล้วก็โกนลื่นมากครับ ผมโกนจนเสร็จยังไม่ยังไม่แห้งนะครับเนื้อเจลดีมากครับใช้ดีมาก อ่าขูด ย้ำอีกรอบครับขูดเบาๆนะครับขูดเบาๆ ไม่ต้องกดนะครับเอียงใบมีดแล้วก็ขูดได้เลยครับ ดูท่าทางนะครับดูวิธีการวางมีดครับ นะครับย้อนนิดนึงครับ เอียงแล้วก็ย้อนได้เลย นะครับขูดเบาๆนะครับ มาด้านนี้ครับ การเป็นหน้าเป็นหน้ามานะครับ เนี่ยขูดเบาๆมาเลย ดึงให้ตึงขูดครับ ดูเหมือนแรงนะครับที่จริงผมทำมือเบาๆเองนะครับ ครับค่อยๆ ขูดครับถ้าถ้าหนวดหยุดลงมาตามคอจะโกนยากนะครับเพราะว่าเราจะหา จะหาตำแหน่งวางมือยากครับเราต้องเอียงหาเอานะครับ เอาที่ตัวเองถนัดนะครับ ด้านนี้ก็นี่ครับด้านแบบนี้ครับ ดึงหนังให้ตึงแล้วขูดครับ เห็นไหมนะครับ ช่วงนี้หัวแบบใจเย็นๆนะครับโอ้ช่วงนี้หาหัวแบบยากมากครับ เพราะว่าหัวที่ต้องการก็ยังหาไม่ได้นะครับ เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปครับนะครับก็โกนไปแบบนี้ครับเป็นหน้าเป็นหน้าไปนะครับนะครับด้านนี้จะเกลี้ยงไปแล้วครับ เอียงแล้วขูดเลยนะครับ เอียงแล้วโกนไปเลยเป็นหน้าเป็นหน้าไปเลย นะครับโกนท่านี้ก็ได้นะครับ เวลากดอย่ากดตรงลูกกระเดือกนะครับ ให้เอียงไว้ เออกดเบาๆนะครับเบาๆ ถึงกดก็กดเบาๆนะครับอย่ากดแรงนะครับ เห็นไหมครับ เลยเป็นหน้าเป็นหน้าไปครับเห็นไหมครับ เราต้องวางมือ โยกหานะครับเอียงหา เอียงมือหานะครับ นะครับผมเดินผมยังไม่เดินกลับไปกลับมานะครับผมเดินแค่รอบเดียวเองครับ จากฝั่งนี้ผมก็ย้ายไปฝั่งนั้นผมก็โกนนะครับไม่ได้กลับไปกลับมา ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับย้ำนะครับเพื่อเป็นแนวทางครับ ช่างใหม่ๆส่วนมากจะกลัวกลัวมีดโกนนะครับ เอียงแล้วเราก็โกนเลยครับไม่บาดครับไม่บาด แต่ห้ามกดนะครับห้ามกด นะครับเราก็มือลูบดูครับว่าตรงไหน มีตอไหมครับเป็นตอเป็นอะไรไหมครับถ้าเป็นตอเป็นอะไรแล้วก็ โกนย้ำอีกทีหนึ่งครับ โกนย้อนครับย้อนแบบเฉียงๆนะครับ อย่าย้อนตรงๆนะครับถ้าย้อนตรงมันจะบาดได้นะครับ ย้อนแบบเฉียงๆนะครับ หนวดลูกค้าบางคน โกนย้อนไม่ได้นะครับย้อนคือเลือดเลยครับบางคนนะครับเพราะว่าหนวดก็มีหลายแบบนะครับ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันนะครับโอ้คิดถึงเพื่อนครับ แต่ก็ได้อันไหนก็ลงไปก่อนนะครับเนาะ เพราะว่าหัวแบบผมรอรอหัวแบบอยู่ครับ บางทีหัวแบบมาลูกค้าก็มาพร้อมกันก็ถ่ายถ่ายคลิปไม่ได้ครับ ก็เลยทิ้งช่วงไปอย่างยาวครับช่วงนี้ ทั้งช่วงนี้ผมติดสอนด้วยนะครับ มีนักเรียนมาเรียนด้วยคนหนึ่งครับมันก็เลย มันก็เลยหาโอกาสถ่ายคลิปยากมากครับช่วงนี้ เดี๋ยวถ้ามีหัวแบบผมก็จะถ่ายให้ดูนะครับ เป็นกำลังใจให้กันยาวๆไปนะครับ เนี่ยก็มีการกันหน้าครับ โกนหนวดเสร็จก็กันหน้ากันหูกันขนตามหูออกครับ กันหน้าก็กันให้ทั่วนะครับเป็นกันเป็นหน้าเป็นหน้าไปครับ เอียงใบมีดก็ขูดเบาๆนะครับ การย้อนเข้ามานะครับช่วงนี้ก็ย้อนเข้ามาให้เพื่อความคมอีกนะครับ นะครับ กันให้ทั่วครับ กันทีสองทีก็พอแล้วครับ ไม่ต้องกันเยอะมากครับ กันหน้าขอให้ทั่วพอครับ ขอให้ทั่วหน้าพอ ครับตามหูตามอะไรกันออกให้หมดครับ มีขนอ่อนครับ นี่ครับ ก็เอาผ้าครับ ผ้าเย็นนะครับ เช็ดหน้าครับ นี่คือผ้าเย็นครับ ผืนใหม่ครับ ใช้ผืนใหม่ทุกผืนครับ ใช้แล้วทิ้งเลยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ